ดอกซากุระเบ่งบาน ยามค่ำคืนเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในศาลเจ้าดั้งเดิม ฮิโรฮิและซาโตมิผจญภัยที่ไม่คุ้น ค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในโลกแฟนตาซี ข้ามผ่านมิติสู่โลกที่ไม่เคยเห็น ดวงดาวระยิบระยับส่องแสงในยามค่ำคืนความลึกลับที่รอเราค้นหาความจริงในใจ ร่วมเดินทางไปผจญภัยข้าม
บทที่สาม การค้นหาความลับของมิติ การเปิดเรื่อง หลังจากการต่อสู้ที่หมู่บ้านและการพบกับศัตรูที่ไม่คาดคิดฮิโรชิและซาโตมิร่วมมือกับเรนและไลลาเพื่อค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการโจมตีและวิธีที่จะพาพวกเขากลับบ้านทั้งสี่คนตัดสินใจเริ่มต้นการผจญภัยใหม่โดยมีเป้าหมายที่จะค้นหาสถานที่สำคัญในโลกแฟนตาซีนี้ การเตรียมพร้อม ก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางเรนและไลลาเตรียมอุปกรณ์และเสบียงสำหรับการเดินทางฮิโรชิและซาโตมิได้รับอาวุธและเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับการผจญภัย เราต้องระวังตัว ทุกๆการเดินทางในดินแดนนี้อาจมีอันตรายมากมาย เรนเตือน เราพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่าง เพื่อหาทางกลับบ้าน ฮิโรชิตอบ การเดินทางสู่หอคอยแห่งความรู้ เรนแนะนำให้พวกเขาไปยังหอคอยแห่งความรู้ซึ่งเป็นสถานที่ที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับมิติต่างๆและอาจมีคำตอบสำหรับพวกเขาหอคอยนี้ตั้งอยู่ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยสิ่งลึกลับ หอคอยแห่งความรู้เป็นสถานที่ที่เก่าแก่และทรงพลัง ถ้าเราหาข้อมูลที่นั่นเราอาจจะเจอเบาะแสที่สำคัญ ไลลากล่าว การเผชิญหน้ากับอุปสรรคในป่า ในระหว่างการเดินทางผ่านป่าลึกพวกเขาได้พบกับสัตว์ประหลาดและกับดักต่างๆที่ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความท้าทายฮิโรชิและซาโตมิใช้ทักษะการต่อสู้และความฉลาดในการเอาตัวรอด ทุกคนระวัง มีกับดักอยู่รอบๆนี้ เรนตะโกนเตือน เราต้องผ่านไปให้ได้ ถ้าจะถึงหอคอยแห่งความรู้ ซาโตมิตอบ การพบกับผู้คุมหอคอย เมื่อพวกเขามาถึงหอคอยแห่งความรู้พวกเขาพบกับผู้คุมหอคอยชื่ออาเธอร์ผู้เฒ่าที่มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับมิติต่างๆอาเธอร์ยินดีให้ความช่วยเหลือแต่มีข้อแม้ว่าพวกเขาต้องช่วยเขาทำภารกิจบางอย่างก่อน ข้าเป็นผู้คุมหอคอยแห่งนี้ถ้าพวกเจ้าต้องการความรู้ เจ้าต้องช่วยข้าทำภารกิจหนึ่ง อาเธอร์กล่าว ภารกิจอะไร เราพร้อมที่จะช่วย ฮิโรชิตอบรับ ภารกิจของอาเธอร์ อาเธอร์อธิบายว่ามีอัญมณีเวทมนต์ที่ถูกขโมยไปจากหอคอยและเขาต้องการพวกเขาช่วยนำกลับมาอัญมณีนี้มีพลังในการเปิดประตูมิติซึ่งอาจช่วยให้ฮิโรชิและซาโตมิกลับบ้านได้ อัญมณีนี้มีพลังมาก และถ้าตกอยู่ในมือผิดจะเป็นอันตรายใหญ่หลวงอาเธอร์กล่าว เราจะหามันกลับมา และเราจะทำทุกอย่างเพื่อกลับบ้าน ซาโตมิกล่าวด้วยความมุ่งมั่น การเตรียมตัวสำหรับภารกิจ ฮิโรชิซาโตมิเรนและไลลาเตรียมตัวสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ที่จะพาพวกเขาไปยังสถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายและปริศนา เราต้องทำงานเป็นทีมและระมัดระวังตลอดเวลา เรนกล่าว พร้อมที่จะไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิด ฮิโรชิตอบ บทสรุปของบทที่สาม การผจญภัยครั้งใหม่ของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นภารกิจในการค้นหาอัญมณีเวทมนต์จะพาพวกเขาไปพบกับความลับที่ซ่อนอยู่และความจริงเกี่ยวกับมิติที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน บทต่อไปจะนำพาพวกเขาสู่การค้นหาอัญมณีเวทมนต์และการเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังในดินแดนที่เต็มไปด้วยอันตรายและความลึกลับ